ກາບສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍທາງน้องธงก็สิพาพ่อแม่พี่น้องถูบ้านอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางน้องๆเพิ่นนั้นเหยียบขี้ดอกขี้ดินมาเฮ็ดเปื้อนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ก็ทางน้องธงก็สิมาถูบ้านคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็มันก็ โอ้ มีแต่ฮอยพ่อแม่พี่น้อง เปื้อนเบิดเลย ก็เลยสิมาถูอีกพ่อแม่พี่น้อง น่าจะถูตลอดนี่แหละ ก็ประมาณเที่ยงๆ ພຸ້ນแหละ สิไปซอยอีหล่าเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาถูบ้านคือเก่าเนาะ เติมน้ำก่อน โอเคเนาะ เมื่อกี้นี้มาแต่ทำธุระพ่อแม่พี่น้อง ไปเครื่องแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้น้องธงก็สิมาถูเฮือนของตัวเองก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิไปซอยอีหล่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องเลยก็คาเวียกเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มีแต่ทางน้องธงนี่แหละอยู่เนาะ กวาดถูเฮือนซานพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิถอยออกก่อนพ่อแม่พี่น้อง ไก่เข้ามาแล้วตอนนี้ก็เนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็หุบเรียบร้อยแล้วทางนี้ ทางในเฮือน หุบเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาหุบทางนี้พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ทางน้องธงก็กำลังสิแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาเกิบลงสิ เกิบลงก่อน นอน ลงมาตุก ตุกนอนลงลง ไผเนาะบีบแกปีกๆเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ผู้ใดเนาะนี่เนาะ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้พ่อสร้างสบายด
สบายดีลุงธง
ี
สบายดีสบายดี
โอ้ มาเฮ็ดทางใดเนาะบัดนี้
โอ้ยมาแล้วมาซ่อมแปลงเฮือนเจ้านี่แหละแล้วก็เฮ็ด
อ๋อ
แถวหน้าบ้านนั่นแหละ
โดยโดยโดย
แม่นมาเลยแถวหน้าบ้านนี่
มากับไผเลยนี่นะ
มากับน้องล่า
อ๋อ
ก็มาก่อน
มาสองคนนี่บ่
โดยแต่มัน
อ๋อ
สิมีอยู่ว่าผู้ใดสิตามมาตามหลังก็ยังบ่ฮู้
อ๋อ โดยโดยโดย ตอนนี้ก็ทางน้อง ทางอันน้องธงก็กำลังอันนั้นถูเฮือนอยู่ภาษาไง ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันทางอันน้องธงถูเฮือนนี่แหละ โอ้สินอนอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
เราจะนอนนี่แหละนอนมันเก่า
อ๋อนอนหม้องเก่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยว
ให้นอนอยู่นี่
ให้นอนอยู่ <laughs> ตอนนี้จะพาขึ้นเด้อเพราะว่ากำลังถูใหม่ๆอะนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวลืมอ่ะ โดยโดยโดย
ก็สิเอาเครื่องไว้นี่ก่อนก็ได้ ก็ให้มันแห้งก่อนเนาะ
โดย
ก็สิยังเหลือแต่คันไดนี่ละถู จักหน่อยมันก็แห้งแล้วภาษา แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ยังเหลือแต่คันไดนี่แหละ ทางก็มานอนที่เฮือนที่เก่าพ่อแม่พี่น้องก็ สอบได้อยู่ โอ้ เอ๊ะดังไปทางไหน ใส่ลมอัดประตู
มาอย่างเลยสอง
ประมาณ 10 ปลายศอกนี่แหละ
เอ เอ มีผู้ใหญ่อันเพิ่นโทรมาอยู่ว่า ให้เทเพิ่นให้เทที่จังหน้า
อ๋อ เพิ่นสิ เอาเงินมาทางไหน
อันนี้ของเรา
โอ้
แต่ว่าสิมังสิได้เอาสิมังอยู่นี่แหละ
โอ้หิอันนั้นทั้งอันนั้น ทั้งทรายกับเบิดยังเหลือแต่หินนี่แหละเนาะ
เดี๋ยวสิ ไปบ่ได้บ่
ทรายน่ะบ่ได้มันเบิดแล้ว ยังเหลือแต่หินนี่แหละ ตอนนี้ก็ ถูเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ยังขาดทรายเนาะ
ยังขาดทรายเนาะ สร้างอันโตเฮ็ดเฮือนไอ้หลายเด้มันเทให้ก็เลยทรายเบิด เทให้ทั้งข้างนี่แหละข้างนั้น
เป็นที่ออกไป2 เมตร มาตกแล้ว สุด มันออกมาเลย โทรมา เทให้เด้อ
อ๋อ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ทาง พ่อช่างเพิ่นก็ขึ้นไปเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของอยู่เทิงเฮือนเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าอันนั้นบ่มีหินนะบ่มีหินแล้วบ่มีอันนั้น ทรายพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางน้องหลาเพิ่นจักไปไสยังบ่เห็นอยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็รอทางน้องหลาเพิ่น บ่แม่นเพิ่นไปทางเฮือนได้หลาบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางน้องทุนก็ เก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว
ขอเพื่อนเด้อนี่
โอ้
โอ้สบายดีท้องขอเพื่อนได้บ่นี่
โดยสบายดีสบายดี
ขอเพื่อนได้บ่นี่
ได้แล้วสิเป็นหยังเนาะ
โอ้ยเขา <laughs>
โอ้ยไปจังไดไปจังไดนี่คือรอขึ้นกว่าเก่าแท้บัดนี้
โย่
โย่
บอกแน่คืนนะดิ <laughs> ฮ่าพี่น้องหามาฮอด้
โอ ไปทางผู้ม่วนอยู่บ่เนาะ
ม่วนอยู่
ทางนี้เหงาได้ทางนี้ได้บ่เห็นน้องหลานี่
มีบ่น้ำกินเลยอยากน้ำเลยนี่
โอ้สิชวนน้องหลาไปซื้อน้ำแล้วบัดนี้น้ำเบิดแล้วเนาะน้องหลา
แม่น้องหลาอยากน้ำนะมาฮอด
ฮานเด้
เขาแห้งแล้ว
อันนี้ก็เบิดแล้วน้ำก็ได้ว่าสิไปซื้ออยู่
ไปเอาไปหาซื้อไปจ้ะ
โอเคเดี๋ยวไปซื้อนำกันเลย
ไปน้อง
โอเค โอเคพ่อแม่น้องทั้งน้องทงกับน้องหลาเพิ่นก็ สิพากันไปเอาน้ำเนาะพ่อแม่น้องเนาะ ทางน้องหลาครับเลยเนาะ
น้องหลาครับบ่ว่า
โดย
ลงคลองเรื่องน้องหลาครับ
ว่ายก็อย่าพาลงคลองนะ
น้องหลาขับรถบ่เป็น
โอ้ขับรถบ่เป็น โอเคทางน้องหลาเพิ่นกำลังเลี้ยวรถเนาะ กำลังเลี้ยวรถไปซื้อน้ำพ่อแม่พี่น้องกับซื้อของกินทางน้องหลาเพิ่นยังบ่ทันกินข้าวบ่น้องหลา
ยัง
โอ้
หาซื้อเป็นกระปุ่นมาเลยแหละ
โดย
ข้าว
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะต่อตอนที่ไปเอาน้ำเนาะไปซื้อน้ำเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ทางน้องหลาเพิ่นก็ฮอดร้านตำเนาะแวะซื้อตำก่อนจะไปซื้อน้ำ น้องหลา สิซื้อตำกับซื้อหยังแหน่เนาะ
ซื้อตำนี่นะเมื่อกี้
ปิ้งบ่ซื้ออยู่บ่ปิ้งนะน้องหลา
มากินแต่ตำ
อ๋อซื้อแต่ตำเนาะ
กินฮอดอาหารตำเพิ่น
โอ้
มาซื้อร้านประจำ
นี่ร้านประจำของน้องหลาเพิ่นเนาะ
ซื้อตลอด เอามาอีกแล้ว
ร้านนี้ก็มีของอยู่ของกินเยอะ
มาสั่งเอาละตำยัง
เอาแบบตำซั่วบ่น้องหลา โอเคสิเอาตำหนังน้องหลา
ตำหอย
อ๋อตำหอยเนาะ
โดย
ก็สั่งทางแม่ค้าไปเลยน้องหลาสั่งเลยน้องหลา โอเคเนาะ
เอาตำหอยจ้ะ ตำหอยกับ
ทางน้องหลา
มันก็ ตำยังก่อน
ตำหอยกับตำหยังน้องหลา
เลือกก่อน
คิดเบิ่งอีก
หอยกับตำซั่วบ่ สองขกเนาะตำหอยตำซั่ว
โดยตำหอยกับต้มซั่ว
ตำหอยกับตำซั่วเด้อ โดย
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนเนาะ
ซื้อน้ำก่อน
โอเคเนาะ
รถ ค่าน้ำนี่บ่ มีน้ำบ่ครับ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ทางน้องลาเพิ่นก็ เอาน้ำเนาะ
มีบ่ได้เดี๋ยวหาเกิด
ตุกเท่าไรแหละ น้ำนะ อ๋อตุก7,000โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ทางน้องลาเพิ่น
บ่ยังบอก
กำลังหายเอา
บ่ได้ยินแน่นี่ อ่อนแห้ เดี๋ยว
กำลังหายน้ำเนาะ
แกะก่อน
อ๋อแกก่อนเนาะ
มีอย่างทำผมเลยตัวตาม อ๋อ ดินทรายเนาะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อุ้ยดีอะไรนี่
โอ้ยน้องละ เห็นดีๆได้เหี้ยนะโอ
มือสั่น้อยากเข้า
ย มือสั่นอยากเข้าเลย โอ้ย โอเคตอนนี้ก็เทเรียบร้อยแล้วทางน้องลาเพิ่นก็สิเอาผ้าอัดเนาะ ไปไหมเนาะ เตรียมจ่ายเงินน้องละ ทางนี้บ่มีเงินเด้น้องละ
เท่าไหร่ไหมครับ
ทางอ้ายบ่มีเงินเด้อ
7,000บ่โอ้
7,000 7,000 น้องละ
พอดีเหือมีอยู่วะเนาะ
มีอยู่บ่เอาเลยหายน้ำเด้อบ่มีเงินตายแล้ว
<laughs> มีอยู่
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ที่สต็อปคลิปไว้อันต่อทั้งเทือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ทั้งน้อง ลาก็มาแต่ห้านเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
หน่อย
เอาหยังมากินเนาะทั้งน้องหลาน
คือตำ
ซื้อหยังมากิน
แล้วก็มีตำหอยกับตำซั่วของเราได้สั่งไว้
โอ้ตำหอยกับตำซั่วอ๋อ โอเคเนาะตอนนี้ก็
อย่าหากินข้าวนะ
ทางน้องทงก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะ
เดี๋ยว
น้องละ
หารับประทานอาหารก่อนเนาะโอ้ยสบายดี
สบายดีเนาะ สบายดีพ่อแม่น้องตอนนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพ่อแม่น้องเนาะ สบายดี